นี่เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้ เห็ดหน้าขาว อันนี้เห็ดแดง บ่ล้างยากดอก บ่มีขี้ดินเลยเห็ด เบิ่งเห็ดตะไคร้จุ่ม
เห็ดฝนบ่ตก
เห็ดฝนบ่ตก เบิ่ง ล้างบ่ยากเลย ล้างง่ายซ้ำ
มันเอา เพราะมันเอาเนาะ
เออ มันบ่ออกบ้านเฮา เขาว่าดอยนี่ ดอยหก ดอยแม่ใหญ่หกนี่ เห็ดแดง เห็ดตะไคร้ เห็ดกอมีแน่ เออ เห็ดตะไคร้จุ่มอยู่ ล้างน้ำเดียวก็ได้แล้ว มานี่ มานี่ เบิ่งใส่เอง ใส่เอง เออ เอาพ่อ เบิ่งหม้อข้าวไปพร้อม ยายนึ่งข้าวแล้ว ยายจะแกงเห็ดแดง นี่เขาเอิ้นเห็ดแดง บ่แม่นเห็ดกอเด้ นี่เห็ดไข่บาน
เขาก็ว่าเห็ดกอ เห็ดกอ มันบ่แม่น
เออ เห็ดกอบ่เป็นแบบนี้
เห็ดแดงซื่อ
นี่เขาเอิ้นเห็ดแดง มันก็ว่าเห็ดแดงเด้อล่ะ ผู้เขาไปเก็บเขาก็ว่าเห็ดกอเด้อล่ะ เห็ดแดงก็หวานเด้ ล้างน้ำเดียวพอเนาะ ล้างง่าย ยายก็เบิ่งหม้อข้าวไปนำ มีเห็ดหน้าขาว ต้องเก็บดอยแม่ใหญ่หก ทั้งเห็ดตาแหล เห็ดทุกอย่างตัว
จะบ่ถ้วยบ่ล่ะ
โอ้ย ได้เพียงสิบ่ได้ ได้ก็ได้กินไปก็ ว่าสิหมกหน่อไม้บ่หมก สิแกงเห็ดก่อน อันนี้เห็ดไข่จุ่ม ล้างบ่ยากดอก มันบ่มีขี้ดิน ฝนบ่ตก เห็ดหน้าขาว เขาขายถุงละ 50 บาท 100 แล้วแต่ซื้อก็เนาะ พวกนั้นเขาได้แต่เห็ดกอ แล้วพอเห็ดกอด่างแหน่เนาะ โอ้ ขึ้นดอยไปหาเก็บ ยายขึ้นบ่ได้ดอก เฒ่าแล้ว ขึ้นไหวเด้อ เห็ดไข่ นี่ก็เห็ดไข่
เห็ดถ่านบ่มีเนาะ
นี่เด้เห็ดถ่าน
โอ้ย ดอกเห็ดถ่านนี่กินละลายแซ่บเด้
ดำๆ เนี่ยพี่น้องนี่ เขาเอิ้นเห็ดถ่าน นี่เห็ดถ่านน้อย นี่ก็แม่น ทั้งดอกน้อยน้อยน้อย เบิ่งหม้อข้าวไปพร้อม ล้างเห็ดไปนำ ล้างง่ายอยู่ดอก เบิ่งเห็ดถ่าน ฟอง ดอกดำปี๋ๆ อยู่ นี่ล่ะแซ่บอ่ะ อันนี้เห็ดแดงน้อยซื่อดอก เห็ดกอดอกหนากว่านี้ นี่ก็แม่นเห็ดกอนี่ นี่ดอก ดอกใหญ่ นี่เห็ดแดงน้อย ยายจะแกงกินแลงพอดีจ้ะ